ตอนนี้อยู่ที่วัดนะคะ อันนี้เป็นสระส่วนตัวค่ะ เขาเรียกว่าสระอโนดาตค่ะ อยู่วัดป่าแก้งใหม่ค่ะ วิวดีมากเลยนะคะ สามารถมาวิ่งมาราธอนได้ด้วย วิ่งอะไรได้อีกนะ วิ่งแอโรบิกไม่ใช่ วิ่งออกกำลังกาย วิวดีกว่าสวนสาธารณะค่ะ มีปลาให้ชมเล่น พูดคุยได้ด้วยค่ะ เอ๊ะ อะไรนะคะ อยากคุยอะไรกับพี่ตั้ม ตั้มชื่อปลาเหรอคะ เอ่อ ไม่มีตัวท็อปโผล่มาเลย ปิดก่อนแล้วกันเนาะ